พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนน้ำสะอาดเพื่อเด็กและชุมชนอย่างยั่งยืน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีความห่วงใยประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่อการบริโภค สวทช และหน่วยงานพันธมิตร จึงร่วมสนองพระราชดำริ โดยเข้าไปให้ความช่วยเหลือจัดหาน้ำสะอาดสำหรับการบริโภคภายในชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
สวทช ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านเทพภูเงิน จังหวัดอุดรธานี ให้มีน้ำสะอาดสำหรับบริโภค กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมมือทางวิชาการกับ สวทช โดยขุดเจาะบ่อบาดาล และสร้างอาคารบ้านน้ำดื่มระบบ Ultra Filtration UF นอกจากนี้ยังได้จัดทำโครงการสมุนไพรรักน้ำ โดยได้รับงบประมาณจากธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธกส สร้างต้นแบบการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมในการดูแลแหล่งต้นน้ำชุมชน วิจัยและพัฒนารูปแบบการใช้วิทยาศาสตร์ จัดการการปลูกสมุนไพรปลอดภัยครบวงจร พัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดย สวทช และหน่วยงานพันธมิตร พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000